เนี่ยเอาคือสิเทน้ำเล่นจังซี่
เออ
ฮะ
ไป ไปตู้ตู้ไปหัวตวน
ไปหดอะไร ไปลดไปลดไม่ใช่หด ไปหดผักบ่
บอกเขานะ
หดบักนาวน้ำเนี่ยโอ้ยถือพ่อแล้ว โอ้ยส่งเปียกหมด อย่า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  อย่าสาดอย่าสาด มันสิเปียกอย่าสาด
เออ
มันเปียกนะ บ่เรียนบ่เรียน มาได้ บ่เรียน มันอีเปียก สงกรานต์มันไกลไปแล้ว มันเลยสงกรานต์แล้วเขาเซาเล่นน้ำแล้ว เอาเอาคันตีไปแล้ว
เอาขันทิมโลด
เอาคันทีมรถจ้ะ มันเลยสงกรานต์แล้วเขาบ่ให้เล่นน้ำแล้ว
เอามานี่ มานี่
สิไปไหน
มานี่มานี่
ปืนสีน้ำอีหลายอยู่ใส่หมด
อยู่นี่อยู่นี่
โอ้นี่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 เห็นแล้วเห็นแล้ว
จะไปเติมน้ำก่อน
เติมน้ำก่อนจ้ะ
น้ำเมิดน้ำเมิด อุ้ยเอาเห็นหือ
เขาเศร้าเล่นแล้วสงกรานต์นะ เขาเศร้าเล่นแต่โดนแล้ว มันเลยสงกรานต์แล้ว ปัวปัวน้องมาดาแอบมาเล่นน้ำอีกแล้ว เอาแสมาตีนะเนี่ย แอบมาเล่นน้ำทำไม ให้น้องมาดา แอบมาเล่นน้ำเฮ็ดหยัง ปูสิตีเด้
ไป
ปูสิตี
มาขีดสวน
ฮะ
มาขีดขีด
สีดอีหยัง
ขีดต้นบักนาวก่อน
เอาปืนสีดน้ำนี่นะสีดนะ
อืม
ปาด คือจะเอาต้นบักนาวสีด
ให้มันโตโต
ให้มันโตๆ <laughs> ไปเบิ่งไก่นะไปเบิ่งไก่นะ
โอ้ย มึง มึงนี่มึงนี่มันโตขึ้นแล้วมันโตขึ้นแล้ว
มาดา โอ้ยบักขามตัวน่ะ
มันโตขึ้นแล้วเอาไว้ที่เดิม
เอาอย่าสีดมันถือกล้องเอามันเลยสงกรานต์แล้วเขาเซาเล่นน้ำแล้ว
พอพอ จะไปจะไปหัวสวน
ไปหัวสวนบ่ <laughs> น้องมาดา
ไปหัวต้นนี่ก็
ฝากกดติดตามให้น้องมาดาด้วยนะครับฝากกดไลค์ด้วย
อย่าไป อย่าไปคีบง่ายเด้อ
บ่ปิดง่ายดอกพอถ่ายอยู่
พ่อจะบอกของมานำ
ก็นี่เด็กกล้อง
โมเมนที่ที่ไตไตโต๊ะตัดไหม
อ๋อขากล้อง
ขากล้อง จะบอกออกมานำ
ลืมลืม
มันน่ะลืม
ปิดคลิปก่อนนะน้องมาดา
มาเปียก
ไปแล้วไปแล้ว บ๊ายบาย ให้พ่อกินน้ำแหน่ให้พ่อซิมก่อน
พอแล้ว
เอาเอาเอาอย่าแล่นหนีแม่เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวมาแบ่งพ่อกินก่อนพ่อพ่ออยากกินไอติม เอาเอาปูปูน้องมาดาบ่แบ่งไอติม เอาเอาอย่าแล่นหนีแม่เอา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 ให้กินน้ำก่อนทาก่อนทาก่อน เอาแบ่งแหน่ไปแล้วไป